สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cashury Podcast นะครับ วันนี้นะครับทันอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยานะครับของการผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งทันว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมันก็คงจะชินอยู่แล้วล่ะ คือเข้าใจอยู่แล้วว่าการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือน หก เดือน สิบ เดือนเป็นยังไง ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะใช้ในรูปแบบของบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งมันก็มีประโยชน์แหละ ทันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน หก เดือนแบบนี้ก็มีประโยชน์ให้เพื่อนๆหลายคนสามารถชะลอการจ่ายหรือว่าลดภาระลงไปได้เพื่อให้หาเงินก้อนใหม่มาแล้วค่อยๆผ่อนชำระไปแล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีของทางเรื่องของโปรแกรมผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนาะ แต่ถามว่าสมมติเราลองมาคิดกลับกันไหม เราลองมาคิดกลับกันว่าสมมติแบงค์ให้เราผ่อนชำระกับแบงค์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน แบงค์ไม่เห็นได้อะไรเลย ทำไมแบงค์ถึงต้องทำโปรแกรมนี้ออกมานะครับ โอเค เรามาพูดกันถึงรูปแบบปกติก่อน รูปแบบปกติสมมุติว่าเราไปซื้อของที่ห้าง เพราะฉะนั้นก็จะมีคนในสามกลุ่มเข้ามายุ่งนะครับ ก็คือตัวเราที่เป็นคนไปซื้อของ ตัวห้างสรรพสินค้าที่มีการขายของให้กับเรา แล้วพอเรารูดบัตรเนี่ยก็คือปาร์ตี้ที่สาม ก็คือปาร์ตี้ของแบงค์นั่นเองครับ สามกลุ่มนี้ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันยังไงบ้างนะครับ ก็คือแบงก์ก็จะได้เราเป็นลูกค้าในการรูดนะครับ เพราะเรามีการรูดบัตรเครดิตนะครับ เราก็จะจ่ายช้าไปประมาณเดือนหนึ่งถึง สี่สิบห้า วัน อันนี้ก็แล้วแต่รอบตัดบิลของแต่ละคนเนาะ ซึ่งแบงก์ก็จะรู้สึกว่าให้เรายืมเงินไปไม่นานแล้วคุณก็มาคืน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเป็นขั้นต่ำหรือจ่ายไม่ได้เต็มไม่ได้ตรงเนี่ย แบงก์ก็มีโอกาสที่จะได้ดอกเบี้ยจากเราอ่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นภาวะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเนาะเราในฐานะคนที่ไปรูดซื้อของเนี่ยเราก็ได้สินค้าและบริการนั้นๆครับ โดยที่เราก็อาจจะไม่ต้องเอาเงินควักออกไปณวันนี้นั่นเองครับ ส่วนห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นผู้ที่ขายสินค้าให้กับเรา เขาก็จะได้ประโยชน์ในการได้ขายสินค้าและบริการให้กับเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปาร์ตี้ทั้งสามปาร์ตี้เนี้ยก็จะพึ่งพาอาศัยกันอยู่ใน circle ตรงนี้นะครับ แต่ว่าโปรแกรมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากทางแบงก์กับทางห้างนั่นเองในการคิดโปรโมชั่นร่วมกัน ก็คือว่าแบงก์กับห้างก็บอกโอเค ถ้าอย่างนั้นคุณอ่ะขายสินค้าให้กับลูกค้าไหม แล้วให้ลูกค้าใช้บัตรเครดิตของเรา เขาจะสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ทางห้างจะได้ประโยชน์อะไร ทางห้างนะครับจะได้ประโยชน์โดยการที่ว่าการที่ทำให้สินค้าที่มีอาจจะมีราคาสูง ราคาที่ค่อนข้างใหญ่อ่ะอย่างเช่นมือถืออ่ะเครื่องละ ห้าหมื่น เครื่องละ สี่หมื่น เป็นต้น สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็คือว่ากลายเป็นเดือนละ สี่พัน สิบ เดือน เดือนละ ห้าพัน สิบ เดือน ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับ อาจจะนึกถึงหลายๆโฆษณาแคมเปญอย่างเช่นของพวกกลุ่มของประกันอย่างเงี้ยครับ ที่จะมีการบอกว่าการเริ่มต้นประกันคุ้มครองที่วันละ จุดๆๆอาจจะหลักสิบ บาทหลักร้อยบาทเป็นแบบนี้เป็นต้น การทำให้เงินก้อนใหญ่หารต่อหน่วยลงมาแล้วให้มันดูเล็กๆเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มปฏิกิริยาหรือว่าเพิ่มทำให้คนรู้สึกว่าสามารถซื้อได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายกระตุ้นการซื้อนั่นเองครับเพราะฉะนั้นทางห้างเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากการกระตุ้นยอดขายตรงนี้ ซึ่งทำให้ทางห้างเนี่ยสามารถขายสินค้าได้มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นทางห้างเนี่ยได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ส่วนกลับมาที่ทางแบงก์ทางแบงก์เนี่ยดูเหมือนจะเสียประโยชน์เนาะ เพราะว่าเมื่อมีการรูดปุ๊บเนี่ยทางแบงก์จะต้องเอาเงินทั้งก้อนเนี่ยให้กับทางห้างไป และให้ทางเราเนี่ยเป็นคนผ่อนกับทางแบงก์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเป็นต้น ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถผ่อนได้ตรงตามกำหนดระยะเวลาผ่อนได้ครบถ้วนทุกอย่างแบงก์จะแทบไม่ได้อะไรเลยเนาะถูกปะถ้าเกิดว่าแบงก์ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่ถามว่าทำไมแบงก์ที่ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรและให้เงินเรายืมตั้งสิบเดือนเนี่ย ทำไมแบงก์ถึงยังทำแคมเปญนี้เหตุผลเพราะว่ามันมีคนกลุ่มเยอะมากๆที่สุดท้ายแล้วผ่อนไม่ไหวแล้วแบงก์ก็ได้ประโยชน์นั่นเองครับนั่นก็คือโปรแกรมนี้เกิดขึ้นมาเพื่อกระตุ้นความต้องการให้กับเราที่เราอาจจะไม่ได้มีมันตั้งแต่แรกแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเราสามารถซื้อสินค้านี้ได้เพราะเราอุ้ยแค่ผ่อนแค่เดือนละหลักพันกว่าเองแล้วสุดท้ายเราก็เอาสัญญาระยะยาวเนี่ยมาผูกไว้กับตัวเองโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเราจะสามารถทำมันได้ดีและถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะครับทุกคนที่อยากจะซื้อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนี่ยทำไม่เคยว่าเลยมันมีข้อดีของมันจริงๆแล้วมันช่วยได้มากจริงๆแต่เพื่อนๆเนี่ยให้คิดในหลักการนี้ครับหลายคนอาจจะมีเงินเดือนสมมติขึ้นมาแล้วกันว่าคนเงินเดือน สามหมื่น บาทและอยากจะซื้อมือถือเครื่องละ ห้าหมื่น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็กลายเป็นคิดว่าเฮ้ยฉันมีรายได้ตั้ง สามหมื่น บาทเนี่ยผ่อนแค่เดือนละ ห้าพัน เองไม่น่าจะเป็นอะไรอ่ะส่วนใหญ่คนเราทุกคนจะคิดอยู่บนพื้นฐานของตรรกะอันนี้นะครับแต่ว่าทันอยากให้คุณมองกลับกันละกันในลักษณะแบบนี้ให้เราคิดว่าเงินเดือนเรา สามหมื่น เนี่ยถ้าเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยทุกเดือนเราเหลือเท่าไหร่ บางคนอาจจะเหลือ สองพัน เหลือ ห้าพัน บางคนจะเหลือเก่งเหลือหมื่นนึงเลยก็ได้ให้เราเนี่ยตัดค่าใช้จ่ายทั้งหมดต่อเดือนของเราทิ้งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้ตัดเงินออมไปด้วยแล้วดูว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่จริงๆถ้าเกิดว่าเราเหลือเงินตรงนั้นแล้วเราคิดว่าเราอยากจะได้สินค้าตัวนี้เพื่อผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนสามารถทำได้ครับแต่อย่าคิดว่าเราผ่อนด้วยเงินแค่ ห้าพัน บาทต่อเดือนจากรายได้ของเราที่เรามีนะครับเพราะว่ารายได้ตรงนั้นยังไม่รวมรายจ่ายที่เรามีในปัจจุบันเนาะซึ่งบางครั้งเนี่ยคนบางคนเนี่ยพอได้มีรายได้ สามหมื่น ตัดรายจ่ายปุ๊บไม่เหลือเก็บเลยก็มีแต่ว่าเราคิดบนหลักการที่ว่าเรามีรายได้ตั้ง สามหมื่น ผ่อนตรงนี้ไม่น่าจะเป็นไรนะครับซึ่งตรงนี้แหละที่จะทำให้แบงค์ได้ประโยชน์จากเรานะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีการใช้นะครับและเราไม่ได้ระวังนะครับเราอาจจะตกหลุมของโปรโมชั่นผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ผลที่ตามมาเนี่ยมันก็จะมีผลอยู่ในหลาย ๆ รูปแบบ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ การใช้จ่ายเกินกำลังของเราเนี่ยและทำให้เราผ่อนชำระไม่ไหวเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะตามมาด้วยภาระหนี้ระยะยาว ภาระของดอกเบี้ย และแน่นอนบางครั้งเนี่ยอาจจะรวมไปถึงเรื่องของการที่คุณจะต้องลดค่าใช้จ่ายลดไลฟ์สไตล์ลงไป รวมไปถึงเรื่องของการเสียเครดิตทางบูโรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ และข้อที่สองครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าถ้าตัวเองเนี่ยมีการรูดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนไปในหลาย ๆ สินค้าเนี่ย เวลาที่เราจะไปทำเรื่องขอกู้สินเชื่ออะไรบางอย่างเนี่ย กลุ่มเหล่านี้จะถูกนับเป็นสินเชื่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปขอกู้ซื้อบ้าน ขอกู้ซื้อรถ คุณก็จะสามารถได้เงินกู้ตรงนั้นน้อยลงนั่นเองครับ เพราะเขามองว่าคุณเนี่ยมีภาระผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนอยู่หลายรายการนั่นเองเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อควรระวังตรงนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนจำไว้ขึ้นใจเนอะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองมันเป็นข้อดีว่าฉันสามารถได้สิ่งที่ต้องการมาทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น โดยที่ฉันแค่ทยอยจ่ายมันออกไปในระยะเวลานานเนี่ย อันนี้เป็นข้อดีมากๆ แต่ต้องทำให้ได้นะครับ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราเสพติดมันมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราซื้อในสินค้าที่ไม่จำเป็น ถูกกระตุ้นโดยไม่จำเป็น และบางครั้งอาจจะถึงขั้นผ่อนชำระไม่ไหวเสียเครดิต และต้องเสียดอกเบี้ยมหาศาลนั่นเองครับ ก็อยากจะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเรา และก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขและสนุกมากๆนะครับ กับการลงทุนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ